ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชัยนาวิเคราะห์บอลคิวทองมาบองบอลโดยผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 23 มกราคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆ จะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ หรือว่าใครที่จะติดตามอาจารย์เคนโดที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Kendokoty ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP บวกๆของอาจารย์เคนโดนะครับ หรือว่าเข้าห้อง VIP บวกๆของอาจารย์เคนโดก็ add ไลน์ไปที่ Kendokoty 789 ได้เลยนะครับ ที่อาจารย์เคนโดแปะไว้ข้างบนแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์เคนโดแบบฟรีๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับคิวทองมาบอลบอลในวันนี้อาจารย์เคนโดจะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลกันโชซีเรียเออิตาลีนะครับ1คู่แล้วก็ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีก1คู่นะครับ วันนี้2คู่2ตัวเช่นเคยนะครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นศึกฟุตบอลกันโชซีเรียเออิตาลีนะครับ คู่ระหว่างอูดิเนเซ่พบกับอินเตอร์มิลานนะครับ ตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านอูดิเนเซ่นะครับ ลงเตะมาแล้ว 18 นัดนะครับ ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 9 ได้ 20 เสีย 28 มี 17 คะแนนนะครับรั้งอันดับ 15 ของตาราง ส่วนอินเตอร์มิลานนะครับ ลงเตะมาแล้ว 18 นัด ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 2 ได้ 45 เสีย 23 มี 40 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตารางในขณะนี้นะครับ ส่วน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับของอูดิเนเซ่นะครับ แพ้ 3 เสมอ 2 ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์นะครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ ย้อนกลับไปดูสัก 5 นัดนะครับ เป็นอูดิแพ้อินเตอร์ 0-4 อินเตอร์ชนะอูดิ 1-0 อูดิเสมออินเตอร์ 0-0 อินเตอร์ ชนะอูดิ 1-0 และนัดล่าสุดเป็นอูดิเนเซ่แพ้อินเตอร์ 0-2 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอูดิเนเซ่นะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะ ต้องบอกเลยว่า ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับ เกมในลีก 8 เกมหลังสุด ไม่ชนะใครเลยนะครับ ฟอร์มช่วงหลังต้องบอกเลยว่ามีแต่ทรงกับทรุดนะครับ ส่วนทีมเยือนอินเตอร์มิลานนะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น แม้ว่าก่อนหน้านี้ฟอร์มในลีกจะดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่นัดล่าสุดนะครับ ก็เปิดบ้านเอาชนะทีมแชมป์เก่าอย่างยูเวนตุสไปได้นะครับ เก็บ 3 แต้มเต็มนะครับ จึงดูว่าฟอร์มช่วงนี้ ดูดีขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้อินเตอร์ เป็นต่อครึ่งควบลูกบวก10นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่ออินเตอร์มิลานไปดีกว่าครับวันนี้ฟอร์มล่าสุดนะครับโชว์ไว้เข้าตาเหลือเกินนะครับแถมวันนี้ชนะก็จะได้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับ ดูยังไงก็น่าจะยิงครับ1เม็ดมีแน่นอนครับไปลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับจึงให้ต่อไปก่อนครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่2ในวันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างแอสตันวิลล่านะครับพบกับนิวคาสเซิลนะครับไปดูตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับลงเตะมาแล้ว16นัดชนะ8เสมอ2แพ้6ได้29เสีย18มี26คะแนนรั้งอันดับ11ของตารางนะครับส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับลงเตะมาแล้ว18นัดชนะ5เสมอ4แพ้9ได้18เสีย30มี19คะแนนรั้งอันดับ15ของตารางอยู่ในขณะนี้นะครับ ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับของวิลล่านะครับชนะ1เสมอ1แพ้3ส่วนฟอร์ม5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลนะครับเสมอ2แพ้3ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับย้อนกลับไปดูสัก5นัดนะครับ ก็มีวิลล่าเสมอนิวคาสเซิล 0-0 วิลล่าเสมอนิวคาสเซิล 1-1 นิวคาสเซิลชนะวิลล่า 2-0 วิลล่าชนะนิวคาสเซิล 2-0 และนัดล่าสุดเป็นนิวคาสเซิลเสมอวิลล่าไป1-1นะครับส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้นะครับเจ้าบ้านวิลล่านะครับผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น3เกมหลังสุด เก็บ มาได้แค่เพียง1แต้มเท่านั้นเองนะครับแถมฟอร์มก็ยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับส่วนทีมเยือนนะครับผลงานในภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น ต้องถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีพอกันเลยนะครับเกมในลีก8เกมหลังสุดพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยมาได้เลยนะครับและก็แพ้ไปถึง6เกมด้วยกันนะครับฟอร์มถือว่าแย่พอๆกันนะครับ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้นะครับให้แอสตันวิลล่าเป็นต่อ1ลูกนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้นะครับอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองนิวคาสเซิลไปดีกว่าครับ1ลูกอาจารย์มองว่าดูต่อแพงไปนะครับกับทีมที่ฟอร์มแย่พอๆกันนะครับ วันนี้โอกาสเสมอแบ่งแต้มกันมีสูงเลยทีเดียวนะครับถึงจะแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดนะครับดีไม่ดีมี big surprise นะครับบุกไปชนะกลับออกมาได้เลยนะครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผล2ตัววันนี้นะครับที่อาจารย์เคนโดให้นะครับก็คือให้ต่ออินเตอร์และให้ลองนิวคาสเซิลไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ ก่อนจบคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้าห้อง VIP แบบบวกๆของอาจารย์เคนโดนะครับก็ add ไลน์ไปที่ kendokoty 789ได้เลยนะครับที่อาจารย์เคนโดแปะไว้ข้างบนแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์เคนโดแบบฟรีๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้คิวทองมาบองบอลและผมอาจารย์เคนโด Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้สวัสดีครับ